สวัสดีนะครับทุกคน KJ WINGMAN นะครับก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้ทำคลิป challenge ตัวเอง 7 วัน ฝึกควงกระบอง 2 ท่อนหรือว่า nunchaku ไปนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมก็ดูที่ลิงก์นี้ก่อนได้นะครับก็คือเป็นคลิปที่แบบฝึก challenge ตัวเอง 7 วัน ฝึกกระบอง 2 ท่อน ว่ามันจะพัฒนาการได้ขนาดไหนนะครับภายในระยะเวลา 7 วัน ซึ่งหลังจากลงคลิปไปแล้ว มันมีคนแซวว่าเฮ้ยควงเป็นอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วมาทำคลิปหลอกเอาคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวมาแชร์ผ่านคลิปนี้ให้ฟังเลยก็คือไอ้กระบอง2ท่อนหรือว่า nunchaku เนี่ยผมอ่ะเคยจับมาก่อนแล้วก็เคยควงเล่นๆมาก่อนแล้วแต่ว่าผมยังไม่รู้เทคนิคแล้วก็เอกลักษณ์ของมันที่แท้จริงเนี่ยว่ามันควงยังไงควรจะเริ่มต้นยังไงผมใช้วิธี ด้วยความที่เคยควงกระบองยาวมาก่อนแล้วผมก็เอาเทคนิคไอ้การควงกระบองยาวนี่แหละมาใส่กับไอ้ nunchaku นี่แหละยกตัวอย่างนะครับเช่นท่านี้ เนี่ยไอ้ที่ควงกระบองยาวเนี่ยท่านี้ สมมติท่านี้นะ แล้วพอมาควงเป็นกระบอง2ท่อน ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยผมจะควงเล่นๆอย่างนี้มาก่อนนะครับ ประเภทอย่างนี้อาศัยว่าเอาเทคนิคกระบองยาวเนี่ยมาใส่ก่อนนะครับซึ่งก็เลยอยากจะแชร์ว่าใครที่อยากจะลองเริ่มฝึกควงกระบอง2ท่อนแล้วก็เอาเทคนิคกระบองยาวมาใส่เนี่ยไม่ผิดนะครับทำได้เช่นกันแล้วก็จะได้เปรียบด้วยนะฮะ ยังไม่จบครับแชร์ให้อีกหนึ่งท่าที่มันเอามาใส่ด้วยกันได้เช่น เวลาตอนที่เราควง พองยาว2มือเช่นท่านี้นะครับเนี่ยเช่นท่านี้มันก็คือท่าเมื่อกี้แหละแต่ว่านี่ควง2มือแต่ถ้าเป็นกระบองยาวมันก็จะออกมาในรูปแบบนี้ เนี่ยออกมาในรูปแบบนี้ทีนี้พอไปจับเป็นกระบอง2ท่อนหรือว่านันชคุมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ กระบอง2ท่อนอันนี้ใช่ไหม ซึ่งมันก็คล้ายๆกันเลยแต่ว่าด้วยความที่มันจะยากตรงที่มันมีหักตรงนี้ด้วยไงมันมีโซ่แล้วเป็นรอยต่อก็จะเป็น ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ถือโอกาสมาตอบคำถามตรงนี้เลยว่าเรามีคลิปสอนหรือว่าคลิปขายกระบองอันนี้ไหมเหมือนเดิมครับผมแปะช่องอันนี้ไว้ให้เลยนะครับวันวานสตูดิโอผมเรียนจากช่องนี้นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะได้กระบองอันนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าเขายังทำขายอยู่หรือเปล่านะยังไงก็ลองติดต่อช่องนี้ไปเลยครับนี่คือช่องที่ผมเรียนมาโอเคถือโอกาสมาแชร์ให้ฟังนะครับก่อนจบคลิปจัดไปสักหนึ่งคอมโบฮะ ยังเริ่มต้นอยู่นะครับก็จะได้ประมาณนี้แหละครับบ๊ายบาย